โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมทุกคนอาจจะงงว่าผมมาทำอะไรนะวันนี้ผมจะมาเปิด เขาเรียกว่า unbox beneath the light photo book ก็คือเป็น photo book ของ Light the World นะครับผมก็คือคอนเสิร์ตของพวกเราที่เพิ่งจัดไปในเดือนมีนาคมนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะง่ายสะดวกสบาย แล้วก็เปิดมาจะเห็นคำว่า beneath the light นะครับ ก็คือที่เนี่ยมันหมายถึงว่า photo book เนี่ยมันเล่นเกี่ยวกับแสงเพราะว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเรามันก็คือ Light the World ใช่ปะล่ะมันก็เกี่ยวกับแบบเราเข้าไปทำให้โลกของทุกคนสดใสอะไรอย่างนี้ด้วยแสงก็คือจะเล่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับแสงนี่แหละเพราะเหมือนบัสเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเหมือนภีมเนี่ยก็คือ shine ได้เพราะว่ามีทุกคนก็คือแสงเหมือนกันสิ่งนั้นคือแสงนะทุกอย่างก็คือแสงหมดเลย ก็เลยจะมาเล่นเกี่ยวกับ light แกะอย่างนี้คุณแค่เปิดอย่างนี้ นี่ เจอเลยนะครับผมก็คือ อย่างแรกที่เจอก็คือเป็นภาพของพวกเราในคอนเสิร์ต Light the World นี่นะครับเป็นสิบสองคน mood ดีๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ตั้งไว้ดี แล้วก็ลืมบอกว่ามันจะมี member หมายถึงว่าเป็น photocard ของ member คนนั้นๆสิบสองคนเปิดมาคือ เอ คือรูปรูปโคตรสวยพูดจริง ผมเห็นทุกคนชอบกัน จัดจัดซึ่งผมได้ดูแล้วก็โคตรเวอร์อันนี้เป็นเอร้องเพลงจีน ใช่ไหมวะ Love ใช่แหละ อะไร Love Love สักอย่าง แล้วก็นี่เป็นพี่อรันนะครับ ร้องเพลง Flower ใช่ไหมวะ ใช่ Flower ก็อันนี้คือโหนลงมาจากสลิงโคตรหล่อนอบล่างบอส เป็นจินวุก Good Boy นะฮะ อันนี้ก็คือ เสี่ยจินเกาหลีโคตรเท่ I am a good boy ตอนนั้นเขา prime เลยครับหุ่นเขาเนี่ย นี่เป็นภู Writing on the wall เจ้าชาย ที่เธอเหลียว เธอชอบ ขุนพล แบมบี้ อันนี้คือสุดจริงรูปนี้ หัวไหล่เขาเนี่ยอย่างกับโดนยุงกัดมานะครับผม <laughs> น่าจะยุงหลายตัวเลยนะฮะ ไปกัดที่หัวไหล่เขานะครับ แล้วก็inner เขาเนี่ยครับ สุดอยู่แล้ว เน็ก เน็กคุง อันนี้ก็คือมีความ art ตามภาษาเน็กนะครับ เหมือนหนุ่มญี่ปุ่น unreal หน่อยของเน็ก มีความเหนือจินตนาการแบบเป็นผู้ชายในจินตนาการ พ็อปส์มือปืนนะครับผม อันนี้ก็คือ ที่เขาไปร้องมือปืนเป็นมือปืนของเขานะครับ ในเพลงโคตรเท่โคตรหล่อ น้อยกว่าผมนิดฮาร์ดพี่ฮาร์ดนะครับ อ่ะ Play with fire เป็นนี้ เห็นปะเซ็กซี่นะครับแต่น้อยกว่าภีมนิดนึง ไอ้จัง ไอ้เจือน คู่หูบียูนี่นะฮะ ก็คือเป็น gotta work gotta make that money make purse ก็ดูเป็นคนแบบทำงานจริงๆ work จริงๆ หาตังค์อุ้ย คนนี้ยังอ่ะ คนนี้ไว้สุดท้ายดิ นี่พี่ไทย รักคุณจะยิ่งกว่าใคร มาพร้อมสูทสีแดง ควงกองคู่ใจ มาร์คคริส number one boy number one girl แต่เปลี่ยนเป็น number one boy นี่อยู่ใน inner คนนี้ที่สุด อันนี้คือเห็นแล้วแบบ โอ้โห ถ้าผมไม่รู้จักนี่คือผมเห็นแล้วแบบ โอ้กรี๊ดอะใครวะเนี่ยทำไมมันแบบสุดขนาดนี้ ดูสันกรามของเขาสิครับ กับ inner ของเขา PEEMWASU ณหน้าทองนะครับผม เป็นคนเดียวกันนะฮะ ถ้าผมเปิดผมก็โห เป๊ะ เหลือแค่ทอง เหลือแค่สีทอง จิจินวุก อันนี้คือการ์ดสุ่มนะครับ จินวุก อันนี้คือน่าจะหลัก backstage อันนี้คือไทยเชียนนท์กำลังกินข้าว เติมพลังก่อนขึ้นผมได้ตัวเองได้ป่ะใช่ไหมนี่ไทยเชียนนท์อันนี้นะฮะ PEEMWASU โคตรหล่อ อันนี้คือแปะอะไรวะนะมันคูฟีเวอร์เลยเอาไม่ใช่ แปะเพราะว่าเหงื่อน่าจะเหงื่อน่าจะท่วม อันนี้ผมเป็นคนเลือกเองนะว่าผมชอบรูปนี้ ความจริงมีหลายรูปให้เลือก แต่ผมชอบรูปนี้นะครับ อันนี้นะครับคือโปสเตอร์นะครับผม แต่ต้องสุ่มว่าเราจะได้วันไหน วันที่หนึ่งหรือสองหรือสามของ Light the World อะไรเงี้ยผมดูหน้าทุกคนผมจำได้ว่าวันที่อะไรวันนี้โห หน้าผมเหมือนกันทุกวันเลยนี่หว่า ทรงผมเดียวกันเลย เพราะเพราะเปียกเหงื่อนี่นี่ทุกวันก็แบบอบอุ่นเหมือนกันทุกวันในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ผมหน้าดำเดิมทุกวันเลยทำผมเป็นทรงทรงนี้ลงมาเป็นทรงนี้ตลอดเพราะว่าเหงื่อแตกถึงพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือ เจ้า photobook เราแกะกัน <coughs> ชิวๆดีกว่ามาทุกคน เราสนิทกันอยู่แล้ว วงเขียวอยู่แล้ว เปิดเข้ามานะครับ เจอ Beneath the Light แต่เป็นการเล่นฟอนต์ให้มันแบบมีลูกเล่นนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็คือ Beneath the Light เป็นสีน้ำเงินเป็นสีดำ แล้วก็มีรูปชายเต็มไปหมดเลยเป็นสัญลักษณ์ของบัตร เปิดมาเอาเลยเหรอ แดงเถือก อันนี้แดงเถือกเพลง
Smooth Criminal
Smooth Criminal ของ Michael Jackson ส่วนนี้สีแดงๆ เปิดมาแบบนี้โอ้ตายจริงว่ะหล่อมาก <coughs> อันนี้ก็คือตอนเปิดตัว อันนี้คือ อันนี้ความรู้สึกนี้ผมยังจำได้ดี เพราะเป็นความรู้สึกแรกที่ผมเงยหน้าเงยตาขึ้นมาแล้วเจอ Impact หมายถึงว่าเป็นความรู้สึกที่ยังชัดมาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เวทียกขึ้นมาแล้วเจอทุกคนที่ Impact เป็นไงโคตรดีทุกคนเอาจริงนะอันนี้ก็คือ Liar อันนี้คือ Liar เอ้ย อันนี้ดิ อันนี้คือ Liar พี่ไทยมันกำลังรำฮุกสองอุ้ยเอาจริงดีว่ะ ทุกคนแบบ เหมือนผมเคยดูแบบสารสารคดีหมายถึงว่า documentary ของแบบศิลปินไอดอลแบบเคป๊อปอะไรเงี้ย อันนี้มันมีรูปแล้วเหมือนเราเก่งจัดอะ เหมือนเราแบบเป็นศิลปินอะไรเงี้ย แต่เราก็เป็นศิลปินแหละ แต่ว่าถ้ามีไว้ผมว่ามันดีต่อใจ อันนี้ก็คือ backstage เห็นไหมเนี่ย เห็นแหละเนาะ เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆมีจะเป็นร้อยหน้าอันนี้เป็นผมโดนพี่ขุน ในเพลงแค่น้องชายโดนโปะโบะหัว อันนี้ก็ Smooth Criminal นะครับหัวผมเสดิร์ดเป็นไก่เน่าเลย อันนี้เพลงกั๊ก อันนี้เอาละอันนี้โคตรดี อันนี้ต้องให้ดูอ่ะอันนี้ต้องให้ดู นี่ โคตรอาร์ตนะครับฝีมือของจานหลินแล้วก็ ที่ตากล้องหลายๆท่าน อันนี้เป็นทีมพี่ฮาร์ดพี่มาร์คเน็ก จังใครวะเนี่ยเปอร์ ก้าวร้าวเนี่ยเอาเท้าขึ้นบนโต๊ะทำอย่างนี้ได้ไงวะ มือปืนนะครับนี่โคตร mood เลยว่ะนี่รูปนี้โคตรดี หน้าออกมาเป็นพี่อลัน เอเอ ใครวะจินวุก ขุนพลแบมบี้ แบมบี้ภูทัชชัย ไทยโอ้โห เอาจริงว่าชมพี่ตากล้องทุกคนเลยโคตรโหดถ่ายออกมาให้เป็นไว้แบบ ขนาดนี้ได้ยังไงวะ สวยมากพูดจริงๆ สวยมากจริง นี่ ถ่ายมาแบบ ผู้ผู้ผมเก่งดูคูณสิบอ่ะ อันนี้ในเพลง เอพิโซ อันนี้เป็นกรุ๊ปย่อยและ The World ก็คือ นี่กรุ๊ปย่อยและ The World ก็คือยาพิษ แล้วก็ I become so numb I can feel you there เป็นฮาร์ดกับ เอ เอ พี่ฮาร์ดกับ เอ เอ เล่นกีตาร์ เห็นในหลายๆ part ก็คืออันนี้ก็เป็น part มุมนักดนตรีผมชอบเรื่องนี้เอาจริงผมแอบไปดูมา ทุกคน ดูคนตรงกลางเนี่ย ดู inner ของเขา หัวสะบัดเป็นไก่เน่าเลยนะฮะ แต่ผมชอบ inner ของผมรูปนี้มากแล้วก็ไว้โดยรวม โอ้ทำไมรูปมันชัดจังวะ อันนี้เป็นครั้งแรกจริงที่ผมดู โอ้โคตรหล่อแค่น้องชายสิบสองคน นี่ Smooth Criminal อันนี้คือหลังเป็น backstage ละหลังหลัง backstage สีดำ อันนี้เป็นผมปะวะอันนี้เป็นเปอร์อันนี้เป็นพีม กำลัง ซ้อม อยู่หน้ากระจก ซ้อมเป็นหมาหมาปัก ไอ้ปูนะฮะหลับ หลับเปิดตานะครับคนนี้ ทุกคนใครมีญาติพี่น้องหลับเปิดตาไหมครับพุทธชัยนะครับหลับเปิดตานะฮะ อันนี้เป็นเน็กเดินขึ้น stage นะครับของโชว์เน็กนี่คือแบบ โคตร art นะพูดจริง อันนี้อันนี้คือแบบ อันนี้คือเหมือนเหมือนเหมือนกระดาษเปียกด้วยอ่ะ อันนี้กระดาษไม่ได้เปียกนะทุกคนอันนี้คือรูปจริง ซึ่งมันเหมือนมาก ผมเกือบเอามือไปเช็ดแล้วเมื่อกี้ เปอร์กินนะฮะ คอปเปอร์นะฮะกับของกิน นี่อันนี้คือเป็น backstage จริงๆ real ๆอันนี้ก็คือตอนตอนที่พวกผมอยู่ backstage กันนะครับโอ้โหรูปนี้นะฮะ ไล่พ่อออกจากบ้านครับผม นี่ ป้าป้าหนูชื่อทีม โคตรแบบโคตรอ่าน อ่าน อ่าน fic เยอะ นี่ ผมชอบรูปนี้มาก ผมเห็นตั้งแต่ ตอนพี่หลินถ่าย เห็นตั้งแต่ตอนพี่หลินถ่าย สวยมาก คนไทยอันเนี้ยในคนไทยต้องไหว้พระก่อนขึ้น stage นะครับ ไม่ไหว้ไม่สบายใจ มี backstage อันนี้ก็คือเหมือนมุมมอง backstage เนี่ย ผมกำลังดูดที่พ่นในน้ำ ขุนพลอย่างกับรูปปั้นนะรูปนี้ อันนี้เรากำลัง warm เสียงนะครับ ส่วนผมกำลัง ส่วนพีมกำลังเคี้ยวหน้าไปด้วย เพื่อ จะได้ จะได้แบบไม่เก่งขึ้นเวที อันนี้เป็นพีมที่ ช่วงนั้นเออ ช่วงนั้นผม ช่วงนั้นพีมเจ็บ hamstring ด้วยตอนช่วงคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตก็เลยต้องยืดหน่อย แต่พอไม่ยืดแล้วมันหายว่ะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเหมือนแบบผม ผมเจ็บแล้วผมยิ่งไปยืดมันอะไรเงี้ย เออ ระวังนะครับผมไปหาหมอด้วยนะ ใครเจ็บลงเจ็บหลังเนี่ยไม่ได้นะอายุเท่านี้เอง อันนี้เป็นเราตอนบูม ซึ่งน่าจะอีโมครับทุกคน กำลังคุยกันว่ารู้ไหมเนี่ยวันที่สามเนี่ย เราอาจจะเหนื่อยนะแต่คนบางคนเขายังไม่ได้ดูเรา เราก็เลยต้องเต็มที่ตลอดเพื่อน อะไรอย่างนี้ในวงบูม นี่ โปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้นะ น่ารักมาก ร้องไห้ Together we shine อยู่ด้วยกันแล้วเรา shine ซึ่งจริงเราอาจจะ shine ใน part solo แต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วเราแข็งแรงนะครับโอ้โหโคตรหล่อ ต้องมีนะฮะ ของต้องมี ของต้องมี อันนี้คือรูปที่เราเปิดเจอ ตอนแรก ก็คือรูปนี้แหละคือ What is one โปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้ ขอบคุณจริงๆจากหัวใจ นะจ๊ะ นี่อันนี้คือ เป็นรูปพวกเราทั้งสองคนแล้วเราก็มาเขียน เขียนสิ่งที่อยากจะบอก BEUS นะครับ นี่เอนี่พี่ไม่ว่าระหว่างทางจะเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อแต่ตอนเห็นทุกคนยิ้มได้เป็นหนึ่งเรื่องที่ดีของทุกคนในวันนั้น ได้เห็นแววตาแบบนั้นแค่ทุกคนมีความสุขก็หายเหนื่อยแล้วแหละ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมอยากเดินต่อไปรักนะครับจากใจ PEEMWASU รูป พวกคุณแต่ละคนนะฮะ เลือกดูได้ เลยว่าใครเขียนอะไรนะจ๊ะ อันนี้เป็นพี่นักดนตรีนะครับอันนี้เป็นจับลอยที่ฮาร์นะฮะเทวิไฟเออร์ เทวิไฟเออร์อันนี้มีมุมนึงเพราะ ไว้ นี่ครับพี่ๆลุมล้อมนะครับ เรนเนอร์เซ็กซี่เพิ่มมือปืน เอาเท้าขึ้นเหมือนโป๊กไม่น่ารักเลยว่ะ <coughs> กูนะครับผม If I risk it all could you break my fall พี่จินนะครับกูดบอย โอ้โหถ่ายได้ไงวะเนี่ยไปถ่ายยังไงไงวะดูดิ ไม่รู้ว่าเลยเนี่ยไปถ่ายยังไงต้องซูมเลนอะไรวะเนี่ย นี่มันขนาดนั้นวะทำได้ไงวะ That's why มีอาชีพที่ตากล้องอันนี้ที่พี่มา number one girl สุด สุดจัด อันนี้เพื่อนรันทาวเวอร์โคตรสวยว่ะ เอเอ Unbreakable Love ป่ะใช่มีปีกด้วยพี่เน็กเหมือนวิวาอันนี้ไม่เหมือนคนเลยอะพี่เน็กเหมือนในนิยายอะไรทุกอย่างโคตร art ของพี่คุณก็ เปียกๆเซ็กซี่อยู่ใน inner นะครับศิลปินนี่ชอบรูปนี้ป่ะ อืมใช่เขากำลังสนุกอยู่ท่ามกลางสองคนก็คือแบบ แบบพี่จริงๆรูปนี้รูปนี้ดีว่ะรูปนี้มันแบบเออรูปนี้ดี ได้เห็นความมีความสุขจริงๆจังที่คนรักเขากลัวความสูงไงเขาขึ้นไปแล้วเก่งมากอันนี้ PEEMWASU อันนี้ผมอยู่ใน inner ก่อนที่จะแปลงร่างเป็นน้าหน้าทองก่อนที่จะเต้น ระบำให้คนดู กำลังบิวเพลงโห สุดมาก ต้องปรับแบบโทนเหลืองลงเลยอ่ะนี่คือแบบหน้านี้คือเหลืองอลามข้างหน้าที่ผมเป่าทองมานี่ใครถ่ายได้ไงวะเนี่ยพี่สุดจัด โอ้สุดจริงว่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดไป พี่ทายว่าเขาเล่นใครนะครับ ไม่ดูเป็นเขานะเป็นโชปิดที่ดี อันนี้เป็นผมเล่นกัน Where the Spotlight Never Reaches ดีว่ะ จังคี Backstage นี่ผมเป็นทอมบอย ครับผมเดี๋ยวผมต้องไปซ้อมต่อนะครับแต่ผมกำลังจะทำให้ทุกคนดูอันนี้คือจะถึงเวลาต้องไปเต้นละ นี่เป็นฮาร์ดขุนฮอปฮอปนิก นี่สวยมาก เป็น backstage นี่ก็เลือกกันเองนะครับดูครีม กินอะไรไหม กินข้างหน้าขนมปัง เติมแรงก่อนขึ้นหน้าทอง นี่ shot by เอ ซึ่งผมข้ามไปแล้วนิดนึงเพราะเมื่อกี้ผม ผมต้องไปซ้อมเต้นไม่พอผมกลัวทุกคนจะแบบดูไปหมดแล้ว spoil เหลือนิดนึงให้ทุกคนเอาไปดูกันเองฮะ บีอัตเลิฟบัส น้ำตาแตกรอบ อันนี้เป็นอันนี้เป็นช่วง encore เกือบทั้งหมดอันนี้เป็นพีมโว้อันนี้คือโชว์เสร็จแล้ว วันอันนี้คือวันสุดท้าย พิซซ่า พี่รันปวดท้องวันนี้ อันนี้คือพิซซ่านะครับ พิซซ่าหลัง คอนเสิร์ตเสร็จสามวันโคตรมีความสุข